ทานไม่ได้แน่นอนนะ ทานไม่ได้แน่นอน อย่าชิม เก็บลิ้นไว้ทำอย่างอื่น
ทำอะไร
<laughs> วันนี้เราอยู่กับมาม่าหม้อร้อน แจ่วฮ้อน ดูวิธีทำ ไม่เคยทำเหมือนกัน นี่ครั้งแรก ลองดู มีไข่ หมูสามชั้น ภาษาอังกฤษเรียกว่า พริก ทรีไอ หมูสามชั้น
คือ
<laughs> มีแครอท ลองดู ถ้าแครอทสุกได้ อกไก่ไม่ใช่ปัญหา อกไก่ใส่ได้แน่นอน ลองดู แกะเลย อย่าไปรอ
ไอ้บ้า
อืม ไม่ได้ใช้ เอ้ยหรือว่าใช้วะ เอาไว้นี่ก่อน เรามาดูข้างในมีอะไรมั่ง มันเป็นอย่างงี้นะ มีช้อน ในนี้มีมาม่า ฉีกดูข้างในมีอะไรมั่ง อืม เหมือนต้มยำ ได้กลิ่นใบมะกรูด อันนี้น่าจะเป็นเครื่องปรุง ก็มีมาม่าใบมะกรูด
มีเห็ดด้วยไหมเธอ
ไม่มี มีเป็นข่านะ มันเป็นแจ่วฮ้อนอะ มันแบบอีสานอีสานอะนะ มันรสชาติ รสชาติแจ่วฮ้อนเราจะพูดยังไงวะ
ทำไมมันต้องเต้นด้วยเหรอ
<laughs> มา ลองเลย นี่ ข้างในนี้คำเตือนสำหรับอุ่นอาหาร
น่าจะเป็นถุงร้อน
แปลว่าแปล ใช่ แปลว่าทานไม่ได้แน่นอนนะ ทานไม่ได้แน่นอน อย่าชิม เก็บลิ้นไว้ทำอย่างอื่น
ทำอะไร
<laughs> ดีเอ้ยไอ้เหี้ยหมาหมามาหมามา ไปแมวกูตกใจ แมวกูตกใจหมดแล้ว ไป
ไล่มันไป
แมวกูตกใจหมดแล้ว เรามาเริ่มกันเลยดีกว่า เวลาใส่นะ อันนี้ใส่ลงไป น้ำเปล่า ไม่ต้องใช้ไฟฟ้า ไม่ต้องก่อไฟ น้ำเปล่า น้ำธรรมดา
เธอไม่เตรียมของใส่นั้นก่อนเดี๋ยวมันร้อนยังไงอะไม่เห็นมีความรู้สึกอะไรเลย
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยเหี้ยความขึ้น
ใส่สิใส่สิ
เฮ้ย เอาชิบหายแล้ว เฮ้ย เฮ้ย เยอะเกินไปวะ เครื่องปรุงไปแล้วเรียบร้อยนะ เมื่อกี้หมามากล้องเกิ้งร่วงหมดเลย ห่วงแมว
เอาใหม่เอาใหม่เอาเลย
กำลังเดือดแล้ว เมื่อกี้กล้องร่วง หมามาแมวแม่งกลัว กล้องเกิ้งร่วง ห่วงแมว ไม่เป็นไร รอสิบนาที ช่วงที่รอทำอะไร เต้นแม่ง เต้นไหมเต้นรอ
เต้นเลยเต้นเลย
ไม่มีอะไรหรอกนอกจากเงินและเธอจะชอบไหมนะเมาอย่างเดียวนะเธอจะชอบไหมนะเราอย่างเที่ยวเธอจะชอบไหมคะถ้าจุดไม่เป็นก็แค่ส่งไฟมา
มันได้อะไรไหมมันได้อะไรไหม
เดือดแล้วมั้งเธอ
เฮมามาสิตา จะพาเธอไปดูดมาริฮวานา
รอแป๊บ เดี๋ยวมาเปิดดูกันข้างในเป็นไง มาเปิดดู ได้กินดีเปล่า ถ้าไข่ไม่สุกนี่แย่เลยนะ
เออลองดู
แต่ร้อนนะ ร้อน
อุ้ยขนาดนั้นเลยเหรอ
จับหู จับหู
หูหูข้างบน
ห่วงเก่ง
อุ้ยได้อยู่นะไข่สุกไหมเธอ
ไข่สุก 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 เขากินกันคานี่เลยใช่ไหม ไม่ต้องไม่ต้องยกใช่ไหม
ไม่ต้องยกค่ะ
ใส่เครื่องปรุง
อุ้ยโซเฟียอยากกินเหรอคะ เราอยากกิน ระวังหกนะเธอ
ร้อนนะ ร้อนนะ ร้อนจริง
อุ้ยผักสุกอยู่
เฮ้ย หมูสุก
เฮ้ย
เฮีย หมูสุก เออว่ะ มันเหมาะมากนะ กับสถานที่ที่มันแบบ
ไปแคมปิ้ง
ใช่ ใช้ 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 เขาเรียกว่าอะไรอะ ชีวิตนอกเมืองอะไรประมาณเนี้ย มันน่ากินนะท่านผู้ชม ดูสิ
โอ้เออ
ร้อนๆเลยนะท่านผู้ชม แมวผมจะอดใจไม่ไหว อ่า กินเจียวฮ้อนเลยอะ เหมือน จิ้มจุ่มอะ จิ้มจุ่มหม้อดินอะ เออ
ได้ไหม
เฮ้ย แม่งดีอ่ะ อือหือ
มาให้ให้ให้ผู้ชมดูข้างในหน่อย
แม่งคือแบบ มันใช่เลยอ่ะ รสชาติได้เลยอ่ะ คุ้มมากนะ ราคาไม่ถึงหนึ่งร้อยบาท
อืม
อือหือ
อืม
อื้อหือ
ร้อนเหรอ
อื้อหือ ร้อนที่หาย ร้อนจริง ร้อนจริงครับท่านผู้ชม เหมาะมาก สำหรับผู้ชายเจ้าชู้นะ
เกี่ยวอะไรกัน
ไปแคมป์ ไปแคมปิ้ง มีเต็นท์สาวๆ กำลังก่อไฟอยู่นะ น้องครับ พี่ขอยืมน้ำต้มมาม่าหน่อยครับ พอต้มเสร็จเรายกให้น้องครับเลย น้องฮะ
อืม
พี่ให้ ถ้าน้องเขากินไม่อิ่ม น้องครับ ถ้าไม่อิ่ม มาเอากับพี่ที่เต็นท์
เอ้ย
พี่มีอีกสองกระปุก
อ๋อ
เหมาะมากสำหรับผู้ชายเจ้าชู้ ต่อเลย
เหรอ
แม่งร้อน เรามาดู โอ้
โอ้ยมันร้อนก็กินดี
หมูสามชั้นสุกนะฮะ เนี่ย ได้เลย ดูทักษะ <laughs>
ระวังไปโดนหัวใครเขานะ
อืม เสียอย่างเดียวนะหมูที่เรามาไม่สด <laughs> อืม เออได้เลยอ่ะ มันมันใช่เดี๋ยว ผู้ชายเจ้าชู้ควรจะพกไว้นะ เวลาไปกางเต็นท์อ่ะ เจอสาวๆอ่ะยกให้เขาไปเลย แม่งเอ้ย ถ้าไม่พอมากับพี่ที่เต็นท์ <laughs> โอ้โหเนี่ยแหละคำนี้แหละมึงเอ้ยขาสั้น <laughs> ดีเลยนะเล่นก็ดี มันต้องดูดอ่ะของพี่เส้นคือต้องดูด ไม่ชำนาญควรใส่แว่นฮะอาจดีเข้าตาได้ <laughs> กลัวหมาหมาแม่งเห่าอีกแล้ว เดี๋ยวเรา แยกย้ายดีกว่า หมาแม่งมาอีกแล้ว ดูเห่าไม่หยุด
อืมหิวอ่ะ
ไม่ได้ครับคุณไม่มีสิทธิ์หิวครับ คุณต้องถ่ายถ่ายให้จบอะ โอ้ อีกทีอีกทีอีกทีเดี๋ยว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 จะมูฟแล้วจะมูฟแล้ว อืม ไม่ผิดหวังดีมาก คู่ควรกับการขับรถออกมามากเลยวันนี้ แต่นี้ได้มาฟรีนะเพื่อนให้มา เราขับรถมา นี่ไม่ได้มาปั่นนะ ยางรั่วเอามาปะ ไม่ได้ขี่มาสามเดือนแล้ว รอบหน้าเอา เอาโค้กเอาเป๊ปซี่เทใส่น่าจะดีนะ
อืมมันจะได้เหรอเธอ
อืมของมันต้องลอง ไปเจอกันใหม่คลิปหน้า อย่าลืมกดติดตามกด subscribe เข้าใจนะให้พูดเลยทุกคลิปใช่ไหม <laughs> ไป